แฟนเก่าชวนไปปฏิบัติธรรมเขาบอกเนี่ยขนาดเพื่อนนี่นะยังไปเลยเพราะว่าเขารักไง บ้าปะเขาห้ามออกเฮ้ยออกได้พี่อุ้ยเปิดประตู ล็อกแกะแกะ วิตกเลยเอ้า
Breathe the air that you breathe. Live the way that you want to live. Go wherever you go.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับวันนี้จะมาทำอะไรใช่ไหมครับวันนี้ผมจะมาทำ Minestrone นะครับซุปผักที่อร่อยมากๆนะครับผมเป็นคนโคตรเกลียดซุปผักเลยนะแต่ผมกินได้แค่ซุปผักอันนี้นะครับซุปผักอิตาลีเนี่ยแหละหลายคนชอบบอกพี่ฟานทำลาตาตุยหน่อยลาตาตุยหน่อยแต่ผมไม่ชอบทำนะครับเพราะว่าผมรู้ว่าทุกคนอยากดูเพราะว่ามันมาจากไอ้การ์ตูนใช่ไหมที่เป็นเชฟหนูอยู่ข้างบนน่ะผมเล่าเรื่องให้ฟังแต่ผมพูดนี้ให้จบก่อนราตาทุยมันเป็นอาหารของฝรั่งเศสนะครับแล้วผมเนี่ยผมไม่ได้ทำอาหารฝรั่งเศสนะครับผมเป็นลูกครึ่งอิตาลีผมทำอาหารอิตาลีตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่7ขวบ8ขวบผมก็เข้าไปช่วยพ่อแม่ทำอาหารทุกวันอยู่แล้วนะครับจะทำเป็นแค่อาหารอิตาลีอาหารไทยบางอย่างอาหารจีนบ้างอาหารญี่ปุ่นนะครับก็แค่นี้นะครับผมทำอาหารฝรั่งเศสไม่เป็นนะครับโดยเฉพาะราตาทุยผมไม่ค่อยได้กินนะครับกินทั้งชีวิตนี้ประมาณ 2-3 ครั้งเองนะครับแต่ว่าอันนี้มันคล้ายกันรสชาติพอได้อยู่นะครับมันอาจจะดูไม่ได้สวยแบบนั้นมันคือซุปผักที่อร่อยที่สุดผมกล้าบอกเลยอ่ะ ที่ผมจะเล่าเรื่องเพราะอะไรรู้ป่ะก่อนที่จะมาทำเนี่ยนึกออกพอดีราตาทุยอ่ะ ตอนนั้นน่ะ ผมอ่ะแฟนเก่าชวนไปปฏิบัติธรรม ผมจำได้เลย3วันตอนที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาห้ามคุณพูดกับคนอื่น พอกินก็ต้องกินหนอไปเสร็จปั๊บเนี่ยผมไม่รู้ไง แฟนเก่าผมตอนนั้นเขาไม่ได้บอกว่าไปเนี่ยห้ามพูดกับคนอื่นก็นึกว่าแค่ไปปฏิบัติธรรมอ่ะไปเดินจงกรมไปอย่างเงี้ยก็คือนึกว่าแค่นั้นแล้วผมก็ถามว่าตอนนั้นอ่ะสูบบุหรี่ได้ไหม เขาบอกได้ถ้าเธออยากออกไปสูบจริงๆไม่สูบดีกว่าแต่ถ้าอยากออกไปสูบเปิดประตูออกไปก็ได้ ผมก็โอเคไปก็ได้3วันอ่ะเพราะว่าตอนนั้นแฟนผมใช้กุศโลบายอันนึงมาหลอกผมโดยการบอกว่า เขามีเพื่อนคนหนึ่งแล้วแฟนเพื่อนเป็นฝรั่งเขาบอกเนี่ยขนาดเพื่อนนี่นะยังไปเลยเพราะว่าเขารักไง ผมก็เลยอ้าว พอไปเสร็จปั๊บผมก็อยู่วันหนึ่งสบายนะก็รู้สึกดีนะ รู้สึกแบบปฏิบัติธรรมรู้สึกดีกับตัวเองด้วยรู้สึกเหมือนสบายจิตสบายอ่ะผมเจอผู้กำกับคนหนึ่งนะครับเขาเป็นผู้กำกับเก่งมากนะครับหนึ่งในชื่อดังที่สุดในประเทศไทยเลยแล้วเขาชอบสูบบุหรี่ผมก็ถามเขาว่าเป็นอะไรครับพี่ซึ่งมันไม่ควรคุยนะแต่แอบคุยอ่ะพี่เป็นอะไรครับพี่บอกอ๋ออยากสูบบุหรี่อ้าวพี่ไม่เอาไปดูนะ ก็แค่เปิดประตูไป เขามองหน้าผมแบบ บ้าป่ะเขาห้ามออกเฮ้ยออกได้พี่อุ้ยเปิดประตู ล็อกแกกแกก วิตกเลยเอ้าถูกล็อกอยู่ในนี้ตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับผมต้องพูดอ่ะไม่รู้จะทำไงตอนผมอาบน้ำผมคุยกับตัวเองแบบเฮ้ยสบู่เป็นไงบ้างเดี๋ยวถูหน่อยอย่างเงี้ยเพื่อจะให้ตัวเองไม่บ้าแล้วพอนอนอ่ะผมทำอะไรรู้ว่าผมนอนแล้วคุมโปงหยิบ iPhone ออกมาแล้วก็ดูลาตาทุย <laughs> ไอ้การ์ตูนเนี่ยวันที่2เสร็จปั๊บผมไม่พร้อมที่จะนั่งสมาธิผมไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อนอ่ะผมเบื่อมากผมไม่รู้จะทำไงฮะขอยาแก้ปวดกินแต่ยาแก้ปวดหลับ 2-3 วันตื่นมาปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วคือมันเป็นการปฏิบัติธรรมที่ถามว่าผมได้อะไรไหมจริงๆมันผมปฏิบัติธรรมได้ไม่ดีนะวันนั้นนะแต่สิ่งที่ผมได้คืออะไรรู้ไหม ตอนนั้นน่ะหลวงพี่หรือว่าผมจำไม่ได้คือคนที่เป็นหัวหน้า เป็นพระหัวหน้าเขาบอกผมว่าไม่ใช่ทุกคนน่ะจะได้ปฏิบัติธรรมนะชาติที่เราต้องทำบุญมาเยอะเราถึงจะได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมผมคิดในใจแสดงว่าผมถึงแม้จะไม่ได้ปฏิบัติธรรมบางคนอยากปฏิบัติธรรมเขาไม่ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมใช่ไหม หลังจากนั้นผมกลับบ้านไปอ่ะมันก็ทำให้ผมคิดได้นะผมก็พยายามที่จะปฏิบัติธรรมเองที่บ้านอ่ะผมได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครั้งแรกอ่ะที่ผมปฏิบัติธรรมอ่ะ มันตลกตรงที่ คนชอบมามองผมว่าไอ้นี่แม่งปฏิบัติธรรมแย่มากนึกออกป่ะคนชอบแบบเมาส์อ่ะอยู่แย่มากเลยสเตฟานแม่งไม่ยอมปฏิบัติธรรมไม่ซีเรียสแล้วหลวงพี่เขามาคุยอะไรกับผมรู้ป่ะเขาบอกรู้ป่ะจริงๆแล้วเนี่ยฟานอยู่กับตัวเองอ่ะดีแล้วไอ้คนอื่นน่ะ มันควรจะอยู่กับตัวเองเสือกมาเสือกเรื่องมึงนั่นคือที่มาของลาตาทุยเนี่ยแหละฮามากอ่ะ ไม่ได้อยากไปปฏิบัติธรรมเลยกูโดนหลอกไป อย่างแรกนะครับที่เราต้องทำนะครับเราก็ตัดผักทุกอย่างคุณจะใช้ผักอะไรก็ได้นะวันนี้สิ่งที่ผมจะใช้นะครับมีกระหล่ำดอกนะครับ มะเขือเทศ พริกหยวก หัวหอม มันฝรั่ง เซเลอรี่ไซส์ยักษ์แต่คุณจะใช้ไซส์เล็กก็ได้นะครับถั่วแขกแล้วก็พาสลีย์คือคุณชอบบรอกโคลีคุณใส่บรอกโคลีก็ได้ถ้าคุณชอบอย่างส้มถ้าต้องเลือกผักส้มชอบผักอะไร
ผักโขม
อยากชอบผักขมก็ใส่ผักขมได้นะครับหรือว่าบางคนชอบฟักทองก็ใส่ฟักทองได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ตามผมอย่างเดียวนะครับแต่คือสิ่งที่ผมใส่นี่คือสิ่งที่ basic ที่ต้องมีนะแต่คุณจะใส่อะไรเพิ่มก็ได้ครับมันเป็นซุปผักรวมนะครับอร่อยมากปกติเนี่ยเด็กจะไม่ชอบกินผักคือแบบแม่ผมเนี่ยยัดเข้าปากผมแล้วผมยังแบบไม่ไหวเลยอะวิธีที่ให้เด็กกินผักง่ายๆก็คือเนี่ยแหละทำอันนี้ให้เขากินนะครับมันอร่อยมากแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
ทีมงานเรามีเด็กอยู่คนหนึ่งนะ
ไอหมูเหรอ เด็กกระโปงแล้วหมูเนี่ย ผมชอบกิน Minestrone แต่ว่ามันหากินยากมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมจริงๆมันทุกร้านอาหารอิตาลีเขาจะมีขายแต่มันจะผมไม่ค่อยชอบเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันต้องทำสดอะ และการทำจริงๆมันยากนะมันจะต้องใช้เวลาประมาณ ถ้าเอาให้ perfect อะต้องต้มอยู่ประมาณวันหนึ่ง ต้มไฟอ่อนๆวันหนึ่งให้ทุกอย่างมันเปื่อย แต่เราไม่จำเป็นก็ได้นะครับเราต้มแค่ชั่วโมงหนึ่ง อันนี้สำคัญมากนะครับผมแนะนำ อันนี้เขาเรียกว่า Smoked Pancetta นะครับ มันคือเรียกง่ายๆเลยนะคือเบคอนอิตาลีรสชาติจะไม่เหมือนเบคอนนะครับ ถ้าอยากได้รสชาติที่มันกว่าหน่อย ผมอยากให้คุณใช้ guanciale ถ้าอยากได้รสชาติที่แบบ มันๆหน่อยแล้วรสชาติมันอร่อยกว่าเดิมใช้ guanciale มันคือแก้มของหมูนะครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆใช้เบคอนก็ได้นะครับ อันนี้คือตัวที่ ถ้าสมมุติคุณกินมังสวิรัติก็ไม่ต้องใส่อันนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ส้มดมนึกภาพเป็นเบคอนนะแต่พอดมอ่ะมันจะไม่ใช่ ใช่ไหมมันจะมีเหมือนดีกว่า มันจะลมควันแบบอีกแบบนึงอร่อยนะครับเราตัดเนี้ยให้มันเล็กๆนะครับ คือ หลายคนอยากกินคาโบนาร่าจำได้ไหม คาโบนาร่าเราชอบเข้าใจผิดว่ามันใส่ครีมใช่ไหมมันไม่มีครีมเลยนะคาโบนาร่า คาโบนาร่าไม่มีครีมแล้วไม่ควรใส่แฮมหรือเบคอนนะครับ คาโบนาร่าทำได้แค่ ใช้ไข่ ใช้ pancetta จริงๆแล้วต้องใช้ guanciale ไอ้แก้มใช้ pancetta ก็ได้นะครับแต่ไม่ควรใช้เบคอนหรือแฮมแล้วก็ไม่ต้องใส่ครีมนะครับครีมจะมาจากไข่นั่นแหละเองนะครับ แล้วก็ใส่เกลือและพริกไทยนะครับแล้วก็ชีสเพคโคริโนชีสอร่อยมากนะครับแต่อย่างที่ผมบอกอะถ้าสมมุติคุณเป็นนาโปลีอะคุณจะไปสั่งคาโบนาร่าอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่อร่อยก็ได้นะครับมันไม่ใช่ว่าทั้งอิตาลีทำคาโบนาร่าอร่อยนะถ้าคุณอยากกินคาโบนาร่าที่อร่อยคุณก็ต้องไปโรมถ้าคุณอยากกินพิซซ่าที่อร่อยคุณก็ต้องไปนาโปลีอารมณ์แบบนั้นนะอิตาลีมันจะ แยกๆกันหน่อยอ่ะเราก็ตัด pancetta ของเรา ให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับเราเอา pancetta เราเนี่ย มาลงกระทะเรามาตัดผักอันอื่นเราต่อ ผมจะเป็นคนอยากเก็บเปลือกไว้นะผมไม่อยากเอาเปลือกออกเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกผมว่าเปลือกมันมีประโยชน์นะครับ ชิ้นไหนใหญ่ก็ตัดเพิ่มให้มันหน่อยแล้วกัน อันนี้สำคัญมากนะครับไม่มีไม่ได้นะครับจริงๆเรามีใบมีอะไรรวมไปได้เลยนะครับอันนี้คือเซลเลอรี่ครับดีต่อสุขภาพมากถ้าคุณไม่สนใจรสชาติอาหารนะคุณแค่อยากกินให้อิ่มใช่ไหมแล้วคุณอยากลดความอ้วนโดยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเซเลอรี่เนี่ยเป็นยาลดความอ้วนที่ปลอดภัยที่สุดแล้วรู้ป่ะ เซเลอรี่เนี่ย ชิ้นเนี้ยมีแคลอรี่ น้อยกว่าที่ร่างกายจะใช้แคลอรี่เพื่อจะย่อยมันสมมุติอันนี้1แคลอรี่ เรากินเข้าไปร่างกายเราใช้ 1.5 แคลอรี่เพื่อจะย่อยมัน ก็แต่ยิ่งกินเซเลอรี่เยอะยิ่งผอมอ่ะเราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับอันนี้ก็จะทำให้รสชาติมัน มาอร่อยขึ้นนะครับอาหารอิตาลีมันจะมีพวกแบบจตุรเทพของพวกเครื่องปรุงที่เราต้องใช้นะครับวัตถุดิบเนี่ยก็คือถ้าเราจะทำซอสมะเขือเทศตอนกินซอสมันจะเรียกว่า sofrito มันก็จะมีแบบพวกแบบเนี่ย celery หัวหอมกระเทียมอะไรพวกนี้ที่เราต้องใช้เอามาทำนะครับเหมือนกันนะครับที่เราแบบเฮ้ยทำไมมันเองนี่มันทำซอสซอสมะเขือเทศแล้วมันอร่อยจังวะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เพราะซอสมะเขือเทศอย่างเดียวนะครับมันเป็นเพราะว่ามันมี celery มีหัวหอมมีอะไรพวกนี้เข้าไปช่วยด้วยนะครับอ่ะ เราก็ตัด celery เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะเอาน้ำมันมะกอกนะครับใส่เข้าไปกับ pancetta เรานะ รสชาติของ pancetta มันก็จะออกมาผสมกับน้ำมันมะกอกที่มีรสชาติอร่อยอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้รสชาติมันแบบโคตรกลมกล่อมนะครับ ส่วนพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ย คุณจะหักเอาก็ได้นะครับจริงๆคุณคั่วไปเรื่อยๆมันก็จะแตกของมันเองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้นะครับเราหักเอามันจะได้แบบดูธรรมชาติมากนะครับถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับแต่อันนี้มันจะเป็นตัวที่ดึงซึมซับพวก รสชาติของอย่างอื่นได้ดีด้วยนะครับ มันมี2 step นะครับ step ตอนทอดตอนแรกแล้วก็ step ตอนที่ เราต้มนะครับ เราเอา celery ใส่ลงไปตอนนี้นะครับ ให้มันเข้าไปคั่วกับ pancetta เราต่อนะครับ แล้วก็ตัดหัวหอมให้มันเป็นแว่น
ไม่ต้องใส่ขาแว่นนะ ไม่แว่นแล้ว
ไม่คือตัดไปอย่างนั้นแล้วก็ค่อยทำอย่างเงี้ยครับมันให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ถ้าคุณมีใบ bay leaf อะที่ผมบอกว่าใบเดียวเนี่ยป้อนทั้งกองทัพได้อะจำได้ไหมถ้ามีก็ใส่ไปตอนต้มนะตอนแล้วก็เอาออกตอนเสร็จแค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับเนี่ยเราก็ให้มันคั่วไปเรื่อยๆก่อนระหว่างนี้เราก็มาตัดมะเขือเทศนะครับตัดเป็น4ก็ได้นะครับเป็น4ชิ้น ผมหั่นอย่างนี้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคุณจะทำอาหารมาดูหรือคุณจะมากินนะถ้าคุณหั่นแบบให้มันแบบสวยๆเลยมันก็จะแบบผมว่ามันอาหารมันดูไม่รัสติกอะผมชอบเนี่ยอยากจะหั่นเป็นอย่างนี้ก็ได้มันผมรู้สึกว่าผมชอบให้มัน texture มันดูแบบ เยอะๆอะนึกออกปะ กินแล้วไม่เบื่อ คนมันจะติอะทำอะไรมันก็จะติอะใช่ไหม ผมไม่สนใจแล้วผมทำกินมา20 กว่าปีแล้วอะคุณจะหาว่าผมทำอาหารไม่เป็นก็เรื่องของคุณ เรา คั่ว ให้มันได้ที่นิดนึงแล้วเนี่ยเราก็เทน้ำใส่ลงไปนะครับ พอผมตัดมันฝรั่งเสร็จเนี่ยผมจะเอาไปแช่น้ำก่อนเพราะว่ามันจะมีเมือกๆนั่นแหละพอทำซุปอ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบให้มันดูเป็น texture ที่มันรู้สึก เหนียวๆขึ้นมานิดนึงผมก็เลยไม่เอาไป ล้างไอ้เมือกออกนะแต่ว่าผักเราล้างมาก่อนหมดแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไป พริกหยวกอย่าใส่เยอะนะครับผมรู้สึกว่าพอใส่เยอะแล้วมันจะทำให้รสชาติมันเน้นเป็นพริกหยวกเกินไปเราใส่เข้าไปนิดๆหน่อยๆพอนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำซุปเนี้ยผมลืมทุกครั้งเลย ถั่วแดง kidney beans อะต้องใส่นะ เราลืม อันนี้คือโรสแมรี่นะครับ เราจะใส่ไปตอนทอดก็ได้เราจะใส่ตอนนี้ก็ได้ผมไม่อยากใส่ไปตอนทอดเพราะเดี๋ยวรสชาติมันจะออกมาหมดกลิ่นมันจะออกมาหมดมันอยู่ตรงกับน้ำมันผมอยากใส่ตอนนี้เพื่อให้มันต้มไปกับซุปแล้วพอเสร็จเราก็เอาออกนะครับ เราก็ปิดทิ้งไว้นะครับแล้วก็รอ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราต้มไปประมาณ15นาทีแล้วเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า Tomato Paste นะครับ ถูกนะซื้อของอิตาลีก็ได้นะครับ30กว่าบาทนะครับจริงๆซื้อของไทยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่คุณชอบเลยนะครับมันคือมะเขือเทศเข้มข้นเราใส่ลงไป ถ้าคุณชอบรสชาติของ ซุปที่มันมีความเป็นมะเขือเทศหน่อยนะครับก็ใส่เข้าไป2ช้อนนะครับถ้าคุณไม่ชอบก็ใส่ช้อนเดียวก็ได้นะครับแต่ต้องใส่นะครับยังไงก็ต้องใส่ส่วนตัวผมอ่ะเพราะเราทำเยอะเนี่ยผมใส่เข้าไป3ช้อนเลยผมชอบนะครับ เนี่ย อันนี้ที่ผมทำอยู่ประมาณ 40 นาทีนะครับแต่จริงๆแล้ว ถ้า ให้ perfect เลยเนี่ยผมเชื่อว่าประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับที่เราต้องต้มนะครับไฟอยู่ประมาณ 60% 70% นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาฝาปิดไว้ก็ได้นะครับก็มาคนบ้างนะครับเนี่ย แล้วเราก็ตักมานะครับ คือผมไม่ได้ใส่เกลือไว้นะครับเพราะว่าผมว่าผมจะกลับบ้านไปด้วยนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกพ่อผมก็กินใส่เกลือเยอะไม่ได้นะผมก็จะไม่ใส่เกลือแต่จริงๆแล้วเราใส่เกลือใส่พริกไทยไปเยอะเลยนะครับตอนนั้น อ่ะ เราจะใส่น้ำมันมะกอกซึ่งผมเข้าใจว่ามันอาจจะฟังดูแบบเฮ้ยบ้าป่ะใส่น้ำมันมะกอก extra virgin ลงไปในซุปเนี่ยใช่ครับมันจะต้องใส่ไปด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณเท่านี้นะครับ พาเมซานชีสนะครับ เป็นไปได้ใช้อันที่ฝนนะครับแต่วันนี้ผมไม่อยากซื้อเพราะที่บ้านผมมีอยู่มา4อันแล้ว โปรยข้างบนไว้ไม่ต้องเยอะมากนะครับมันจะมีรสชาติเนี่ย นะครับ โปรยพาสลีย์สับใส่ไปนิดนึงนะครับ แล้วเรามาลองชิมกันดีกว่า รอแน่นอน อร่อย ใส่เกลือหน่อย คือมันจะดูเหมือนอาหารสุขภาพอย่างเดียวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนอิตาลีกินอันเนี้ยไม่ได้กินเพราะว่าแบบอยากกินดูแลสุขภาพนะคือกินเป็นอาหารปกติเลยอะเหมือนกินแกงเขียวหวานเหมือนกินกะเพราอะนะครับเพราะว่า ถ้าดูเนี่ยรสชาติมันอาจจะเหมือนแบบจะอร่อยเหรอเป็นผักมีเหม็นเขียวไม่เป็นเลยครับมันจะเป็นอาหารที่กินได้อะแบบคนไม่ชอบกินผักยังกินได้เลยครับผมแนะนำให้ลองทำจริงๆนะแล้วมันดีต่อสุขภาพไปด้วยนะครับ มันจะมีความหวานของผัก แล้วก็ ปกติแล้วมันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่มีเพราะเรามีโรสแมรี่เรามี pancetta ที่เข้าไปช่วยนะครับแล้วพอทุกอย่างมันผสมกันไปเราจะมี tomato paste ที่ทำให้รสชาติมันตัดกลิ่นเหม็นเขียวออกไปหมดนะครับแล้วก็มันเป็นซุปที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองทานจริงนะ เพราะว่าคุณจะแปลกใจปกติผมไม่ได้แบบไอ้ซี่โครงหมูทุกคนก็น่าจะรู้รสชาติอยู่แล้วไอ้เบอร์เกอร์หรือว่าอาหารที่ผมทำมาทุกคนน่าจะเดารสชาติได้แต่อันเนี้ยผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะเดารสชาติไม่ได้ แล้วมันเป็นอะไรที่ผมถ้าผมเลือกได้เมนูหนึ่งที่คนทางบ้านลองทำดูผมแนะนำเมนูนี้นะครับ ถ้าคุณชอบชีสเยอะก็ใส่พาร์เมซานเยอะๆก็ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาดูคลิป MyQuest นะครับอย่าลืมไปติดตาม รายการน้องผมนะครับทุกวันพุธนะครับขอบคุณมากนะครับและอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ